สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับนานาสาระอ้อยน้ำตาลนะคะ สภาพภูมิอากาศกับผลผลิตอ้อยของบราซิล ช่วงต้นเดือนมิถุนายนอาจมีปริมาณฝนกระจายตัวเพิ่มขึ้น แต่แนวโน้มของปริมาณน้ำฝนใน ซี เอส บราซิลแล้ว ก็ถือว่ายังต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ซึ่งคาดว่า ปริมาณน้ำฝนจะปรับเพิ่มขึ้นอีกครั้ง ช่วงเดือนกันยายน ซึ่งเชื่อมโยงมาถึงช่วงเวลาของการหีบอ้อย ซึ่งพบว่าเดือนเมษายนถึงพฤศจิกายน ในแต่ละปีจะมีการหีบอ้อยสูงที่สุด เนื่องจากเป็นช่วงที่มีฝนน้อยกว่าช่วงเดือนอื่นๆ อย่างไรก็ตามคาดการณ์ว่าปริมาณอ้อยเข้าหีบของ ซี เอส บราซิลนั้นอาจลดลงกว่าปีก่อนๆ โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบสอง จะมีอ้อยเข้าหีบเพียง ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านตัน ลดลงมาจากปีก่อนหน้าถึงประมาณ สี่สิบสี่ ล้านตันนะคะ และเป็นไปในทำนองเดียวกันกับปริมาณน้ำตาลที่ผลิตได้ ซึ่งคาดว่าจะมีผลผลิตน้ำตาลที่ สามสิบห้าจุดเจ็ด ล้านตันนะคะ ซึ่งลดลงจากปีก่อนหน้าถึงประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านตันค่ะ ก็เป็นการคาดการณ์การผลิตอ้อยของประเทศเพื่อนบ้านนะคะ และสภาพภูมิอากาศ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังคลิป เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ